เด็กหญิง นิยาย
ท่านอ๋องโปรดรับข้าเป็นภรรยา บทที่ 90อย่านะ อาหนานปฏิเสธการกระทำของเขา พลางยกขาข้างหนึ่งขึ้นถีบแผงอกเขา นางไม่กล้าถีบแรงเกินไป จึงออกแรงเพื่อหยุดการกระทำของเขาเท่านั้น คิดไม่ถึงว่ามือใหญ่ของเขาจะคว้าข้อเท้านางไว้ จากนั้นไม่สนใจการดิ้นรนของนาง ใช้หมอนใบหนึ่งหนุนไว้ใต้หลังนาง นิ้วชี้เรียวยาวแทรกเข้ามาในร่างกายนาง และงอนิ้วกวาดไปมา การทำเช่นนี้ทำให้ลมหายใจของทั้งสองคนหอบกระชั้นและหนักหน่วงขึ้นอีกหลายส่วน จำเป็นต้องทำเช่นนี้ด้วยหรือ อาหนานบ่นพึมพำ รู้สึกจนปัญญากับบุรุษผู้นี้จริงๆ ฉู่ป้าหนิงไม่พูดอะไร กวาดเอาสิ่งที่อยู่ข้างในออกมาอย่างละเอียด ท่าทางเคร่งขรึมจริงจังเช่นนั้น เกือบทำให้อาหนานคิดว่าเขากำลังทำเรื่องขึงขังจริงจังเสียแล้ว จวบจนของเหลวที่อยู่ในร่างกายถูกกวาดออกมาจนหมด เขาดึงมือนางมากอบกุมสัตว์ร้ายของตนที่ขยายตัวขึ้นอีกครั้ง อาหนานบีบเจ้าสัตว์ร้ายนั้น ได้ยินเขาเปล่งเสียงครางสุขสมออกมา ในหัวก็บังเกิดความคิด ระยะปลอดภัยของนางผ่านไปแล้ว ช่วง 2-3 วันนี้เป็นโอกาสดี จะทำแบบเมื่อครู่นี้อีกครั้งดีหรือไม่นะ อาหนานคิด พลางอิงแอบร่างกายเปลือยเปล่า ในอ้อมกอดของเขาอีกครั้ง ขบเม้มติ่งหูเขาเบาๆ รู้สึกถึงสายตาเร่าร้อนกับลมหายใจหอบหนักของเขา ราวกับร่างกายและหัวใจของบุรุษผู้นี้ล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมของนาง นางรู้สึกประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง สิ่งที่นางต้องทำก็เหมือนเมื่อครู่นี้ ทำให้เขาปลดปล่อยในร่างกายนาง ท่ามกลางความลุ่มหลงขาดสติ ท่านอ๋อง ข้ายังไม่เหนื่อยเลย พวกเรามาต่อกันอีกครั้งเถอะ อาหนานไม่เสียดายเวลานอนของตัวเองที่ต้องสละไป เพราะกิจกรรมนี้ถึงขั้นสลัดความเขินอายออกไปจนหมด นั่งลงบนตัวเขา และนำสิ่งที่มีขนาดใหญ่โตมาจ่อตรงเส้นทางบุปผาของตน จากนั้นจับเอวเขาไว้และนั่งทับลงไป ทรมานเหลือเกิน นางขมวดหัวคิ้ว แม้ในร่างกายจะชุ่มชื้นเพราะเขาไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ความใหญ่โตของเขายังคงสร้างความเจ็บปวดให้เส้นทางคับแคบของนาง ทุกครั้งร่างกายจะถูกเขาขยายจนทรมานไปหมด ใครบางคนตัดสินใจได้ดี ความคิดก็ดีมาก แต่จนใจที่ไร้เรี่ยวแรง หลังจากที่นางขยับตัวด้วยตัวเองไม่กี่ครั้ง ร่างกายก็อ่อนยวบลงบนตัวเขาทำให้ชายหนุ่มที่ถูกนางปลุกเร้าจนตื่นตัว ไม่พอใจอย่างยิ่ง ฉู่ป้าหนิงถูกความใจกล้าบ้าบิ่นของนางยั่วเย้าจนคลุ้มคลั่ง ในเมื่อนางมีความกระตือรือร้นเช่นนี้ เช่นนั้นเขาจะกินนางอย่างไม่เกรงใจ คิดดังนั้นแล้วก็พลิกกายทาบทับนางไว้ใต้ร่าง ตัวเองเป็นฝ่ายออกแรงแทนวันต่อมา แม้อาหนานจะตื่นตามเวลาปกติ แต่คนที่เห็นหน้านางต่างรู้สึกได้ว่านางไม่ค่อยกระปี้กระเป๋า อาหนาน เมื่อคืนนอนไม่หลับหรือ ลู่เซาหวาถามด้วยความห่วงใย กล้ามเนื้อบนใบหน้าอาหนานกระตุกทีนึง พอเหลือบตามอง ชายหนุ่มผู้มีท่าทางสดชื่นแจ่มใส นั่งกินข้าวเช้าเงียบๆ ในใจก็รู้สึกขุ่นเคือง ทั้งที่เมื่อคืน คนที่ออกแรงคือเขา เหตุใดคนที่ไม่สบายตัวไปหมดกลับเป็นนางแม้ว่าสิ่งมีชีวิตเพศผู้บนโลก เมื่อได้รับการเติมเต็มความต้องการทางเพศแล้ว จะสดชื่นกระปี้กระเป๋า แต่เขาเองก็นอนน้อยมากเหมือนกัน ไฉนจึงยังสดชื่นแจ่มใสขนาดนั้น ลู่เซาหวาเห็นนางมองฉู่ป้าหนิง ด้วยสายตาขุ่นเคืองก็ตกใจ ครั้นเห็นฉู่ป้าหนิงไม่ได้แสดงอาการไม่พอใจ เขาถึงได้วางใจลง แม้ว่าสู้อ๋องจะไม่ได้กลับเมืองหลวงมา3 ปีแล้ว แต่อิทธิพลของเขาในเมืองหลวงกลับไม่ลดน้อยลงเลย สู้อ๋องผู้นี้ขอเพียงเป็นคนที่เคยพบเขา ไม่มีใครสักคนที่กล้าไม่พอใจเขาทว่าน้องสาวของตนที่แต่ไหนแต่ไรมาเป็นคนเรียบร้อยว่าง่าย กลับไม่ไว้หน้าสู้อ๋อง ไม่รู้จริงๆว่าเป็นเพราะนางโง่งมเกินไป หรือว่าสู้อ๋องตามใจนางจนกลายเป็นแบบนี้กันแน่ ดูจากสถานการณ์แล้วน่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่า คิดดังนั้นลู่เซาหวารู้สึกดีใจเล็กน้อย แม้ไม่ได้เกิดจากมารดาคนเดียวกัน แต่ก็เป็นพี่น้องกัน ถึงอย่างไรเขาก็ดีใจที่นางได้แต่งงานกับคนดี หลังกินอาหารเช้าเสร็จ วันเหลียงพาลู่เซาหวาออกไปเหมือนเดิม อาหนานส่งพวกเขาออกไปแล้ว เห็นว่าไม่มีเรื่องอะไร จึงกลับห้องไปนอนต่อ พอนางตื่นขึ้นมาอีกครั้ง อาหนานพบว่ามีซาลาเปาน้อยลูกหนึ่ง เอาหน้าเกยหัวเตียงอยู่ ตาโตดำขลับจ้องนางเขม็ง ครั้นเห็นนางตื่นแล้วซาลาเปาน้อยก็เผยยิ้มหวาน ร้องเรียกเสียงนุ่ม ท่านแม่ เหตุใดเจ้าจึงมาอยู่ที่นี่ อาหนานอุ้มนางขึ้นมาบนเตียง ถอดรองเท้าให้นาง และโอบลูกเข้ามาในผ้าห่มซาลาเปาน้อยเอียงศีรษะมองนาง ไม่ได้ตอบอะไร อาหนานรู้สึกว่าตอนนี้ซาลาเปาน้อยไม่สามารถตอบคำถามที่ซับซ้อนขนาดนั้นได้ คงเพราะนางยืนกรานจะมา บรรดาสาวใช้ไม่กล้ารบกวนเวลาพักผ่อนของนาง จึงได้แต่พาเด็กน้อยเข้ามาในห้อง ให้นางเกาะอยู่ที่หน้าเตียงกระมัง อาหนานกอดลูก ในใจยังโกรธผู้เป็นบิดาของซาลาเปาน้อย ท่านแม่ คงเพราะเห็นสีหน้านางไม่ดีซาลาเปาน้อยจึงยื่นมืออวบอ้วนออกมาลูบหน้านาง อาหนานโยนเรื่องกุ้มใจเหล่านั้นทิ้งไป กอดเด็กน้อยที่น่ารัก เห็นใบหน้าที่เหมือนก้อนซาลาเปาสีขาวเนียนของนาง น่ารักอย่างนั้น ก็อดใจไม่อยู่ ขบเม้มดวงหน้าเล็กอีกครั้งตอนกลางคืน อาหนานกับวันเหลียงจัดงานเลี้ยงส่งลู่เส้าหวา พรุ่งนี้ลู่เส้าหวาต้องเดินทางกลับเมืองหลวงแล้ว อาหนานรู้สึกอาลัยอาวรณ์เล็กน้อย ความรู้สึกอาลัยอาวรณ์นี้ไม่ใช่เพราะนางอาลัยอาวรณ์ในตัวลู่เส้าหวามากมาย แต่นางอาลัยอาวรณ์อัครเสนาบดีลู่ที่เป็นคนส่งลู่เส้าหวามาตั้งหาก ลู่เส้าหวาหน้าตาเหมือนบิดา2 วันนี้อาหนานชอบมองหน้าเขาเพื่อจินตนาการถึงใบหน้าของอัครเสนาบดีลู่ในเมืองหลวงที่ตั้งตารอให้นางกลับไป ในใจรู้สึกเศร้าเล็กน้อย เนื่องจากพรุ่งนี้ลู่เซาหวาต้องเร่งเดินทาง ฉู่ป้าหนิงย่อมไม่อนุญาตให้วันเหลียงดื่มสุรา วันเหลียงไม่ยอมแน่นอน หลังจากการเอะอะโวยวายของเขา สุดท้ายก็ได้สุรากาเล็กๆมากาหนึ่ง วันเหลียงเขย่ากาสุราใบนั้น พลางบ่นพึมพำว่าไม่พอรองท้องด้วยซ้ำ ทว่าพอฉู่ป้าหนิงตวัดสายตามา เขาก็ดื่มสุรากับลู่เส้าหวาทันที ลู่เส้าหวาเห็นวันเหลียงเอะอะไม่พอใจ ก็อดเม้มปากยิ้มไม่ได้ ตอนนี้เขาเชื่อคำพูดของวันเหลียงที่บอกว่าท่านอ๋องเหมือนพ่อแล้ว ฉู่ป้าหนิงอายุไม่มากก็จริง แต่เวลาปั้นหน้าขรึมสั่งสอนผู้อื่น ดูน่าเกรงขาม ยิ่งกว่าท่านพ่ออัครเสนาบดีของเขาเสียอีก ทำให้ในใจเขายังนึกกลัว หลังกินอาหารเสร็จ วันเหลียงรู้สึกว่ายังดื่มไม่ถึงใจ ประกอบกับลู่เส้าหวาจากไปครั้งนี้ ตนเองก็ไม่รู้จะกลับเมืองหลวงเมื่อไร บางทีพวกเขาอาจไม่ได้พบกันอีกแล้ว ยากที่จะได้พบสหายรู้ใจ คิดเช่นนี้แล้ว ชายหนุ่มจึงชวนทั้งสองไปนั่งดื่มสุราและสนทนากันต่อที่ศาลารับลมในลานบ้าน อาหนานให้สาวใช้เตรียมกับแกล้มกับขนมยกไปให้พวกเขา ส่วนนางไม่ได้ไปร่วมสนุกด้วย และกลับไปเล่นกับซาลาเปาน้อย รอจนอาหนานกล่อมซาลาเปาน้อยหลับไป และกลับห้องเตรียมตัวอาบน้ำ จู่ๆก็มีสาวใช้วิ่งเข้ามาอย่างร้อนรน พูดด้วยสีหน้าลนลาน พระชายา แย่แล้วเจ้าค่ะ พวกท่านอ๋องถูกลอบทำร้าย อะไรนะ อาหนานขาอ่อนแทบจะทรุดหวบลงไป คนที่คิดถึงเป็นคนแรกคือฉู่ป้าหนิง จึงคว้าตัวสาวใช้ผู้นั้นไว้ แล้วถามว่า ท่านอ๋องเล่า บาดเจ็บหรือไม่ เปล่าเจ้าค่ะ ท่านอ๋อง ใต้เท้าวัน และใต้เท้าลู่ ล้วนไม่เป็นอะไร เพียงแต่ หัวใจที่สงบของอาหนานกระวนกระวายขึ้นอีกครั้ง เพียงแต่อะไร เมื่อลมหายใจของสาวใช้สม่ำเสมอ ก็รีบตอบอย่างว่องไว เพียงแต่พี่หรูช่วยได้รับบาดเจ็บ เพราะช่วยเหลือใต้เท้าวันเจ้าค่ะ อะไรนะ อาหนานตกใจจนหน้าซีด วันเหลียงได้รับบาดเจ็บ นางยังไม่มีปฏิกิริยามากขนาดนี้ แต่หรูชุยไม่เหมือนกัน นั่นเป็นสาวใช้ที่อยู่กับนางมาตั้งแต่เด็กจนโต ฐานะของหรูชุยในใจนางไม่มีใครเทียบได้ เวลาเดียวกัน พ่อบ้านของจวนเข้ามาบอกอาหนานว่า ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว จับตัวคนร้ายได้แล้ว และกำลังทำการสอบสวนทว่ายังไม่รู้ว่ามีคนร้ายหนีรอดไปได้หรือไม่ เพื่อความปลอดภัย ทางที่ดีอยากให้นางอยู่ในห้องไปก่อน สถานที่ต่างๆในจวนอ๋องก็เพิ่มการป้องกันมากขึ้นแล้ว อาหนานมีสีหน้าย่ำแย่ เวลาแบบนี้จะให้นางอยู่ในห้องอย่างสบายใจได้อย่างไร พระชายาให้บ่าวไปดูเถอะเจ้าค่ะ หรูหลันพูดด้วยสีหน้าย่ำแย่ไม่แพ้กัน หรูหลันโตขึ้นมาพร้อมหรูชุย เห็นหรูชุยเป็นเหมือนน้องสาวมาตลอด ตอนนี้ได้ข่าวว่าหรูชุยได้รับบาดเจ็บ ในใจจะไม่ร้อนรนได้อย่างไร ถึงขั้นรู้สึกโมโหนางมากด้วยซ้ำ ปกติโชคดีกว่าใครมิใช่หรือ ไฉนครั้งนี้จึงบาดเจ็บได้เล่า สีหน้าอาหนานมืดมน มองขอบตาแดงก่ำของหรูหลัน สุดท้ายก็พยักหน้า หากนางวิ่งไปดูตอนนี้ ไม่แน่ สาวใช้ซื่อบื้อผู้นั้น อาจไม่ซาบซึ้งใจที่นางมาเยี่ยม แต่ยังคิดว่านางไม่ควรออกมาด้วยซ้ำ จะต้องพูดจายั่วโทสะนาง จนนางกระอักกระอ่วนใจแน่ อาหนานให้หรูหลันออกไป แล้วก็คิดถึงลูกสาว ทำอย่างไรก็ไม่อาจวางใจได้ รออีกครู่หนึ่ง เห็นฉู่ป้าหนิงยังไม่กลับมา จึงลุกขึ้นและไปดูสถานการณ์ที่ห้องลูกสาว ราตรีสีมนบนท้องฟ้ามีจันทร์เสี้ยวเพียงดวงเดียวเท่านั้น เฝ้ามองโลกมนุษย์ทั้งใบอย่างเงียบๆ ดึกแล้วรอบด้านเงียบสนิท ได้ยินเสียงเอะอะดังมาจากที่ไกลๆ ทำให้รู้สึกไม่เหมือนจริง อาหนานเพิ่งก้าวออกจากประตู ก็เห็นองครักษ์ที่เฝ้าอยู่ด้านหน้า กลิ่นอายเหน็บหนาวเจืออยู่ในอากาศ ทำให้คนต้องผ่อนลมหายใจเบาลงโดยไม่รู้ตัว พระชายา เหล่าองครักษ์เห็นนางก็รีบทำความเคารพ อาหนานเม้มปากเอ่ยว่า ข้าจะไปดูท่านหญิงน้อยสักหน่อย พูดจบก็ไม่สนใจองครักษ์เหล่านั้น พาสาวใช้สองคนเดินไปที่ห้องของบุตรสาว โชคดีที่องครักษ์เหล่านั้นไม่ได้ขัดขวางนาง เพียงแต่ตามอยู่ด้านหลัง คอยอารักขาเท่านั้น อาหนานวางใจเล็กน้อย หากองครักษ์เหล่านี้ยืนกรานไม่ให้นางออกจากห้อง แสดงว่าสถานการณ์ร้ายแรงมาก มาถึงห้องที่ลูกสาวอยู่ หน้าประตูมีองครักษ์เฝ้าอยู่ อาหนานรู้สึกสบายใจ ประตูปิดสนิท สาวใช้คนหนึ่งเดินไปเคาะประตู ได้ยินเสียงตื่นตกใจของแม่นมด้านใน ครั้นได้ยินสาวใช้ตอบว่าพระชายามา เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้น จากนั้นประตูก็เปิดออก ฉู่ฉู่ไม่เป็นไรใช่หรือไม่ อาหนานเห็นหน้าแม่นมสวีซื่อก็รีบถามทันที ใบหน้าของสวีซื่อซีดขาวเล็กน้อย แต่ยังนับว่าสุขุม เพียงแค่ดูตกใจเท่านั้น ได้ยินคำถามของอาหนาน สวีซื่อก็รีบผงกศีรษะตอบ ท่านหญิงไม่เป็นอะไรเจ้าค่ะ นอนหลับตลอดไม่ตื่นเลย เรื่องที่มีคนร้ายในจวนอ๋องทำให้องครักษ์ทั้งจวนตื่นตัว ข้ารับใช้เองก็ประหม่าตามไปด้วย พวกผู้หญิงตกใจไม่น้อย ภายในจวนเต็มไปด้วยบรรยากาศหวาดผวา ก็ใช่ แม้ที่นี่ไม่มีการระวังป้องกันอย่างแน่นหนา เหมือนในเมืองหลวง แต่ด้านความปลอดภัยก็แน่นหนากว่าจวนผู้ว่าการหลายส่วน แล้วยังปล่อยให้คนร้ายแฝงตัวเข้ามาลงมือได้ เช่นนี้จะไม่ให้พวกผู้หญิงที่อยู่อย่างปลอดภัยจนเคยชินหวาดหวั่นได้อย่างไร เมื่อเข้ามาในห้อง อาหนานเห็นเหล่าสาวใช้ที่คอยปรนนิบัติลูกสาวต่างยังไม่นอน เบียดกันอยู่หน้าเตียงลูกสาวของนาง เหมือนสัตว์ตัวเล็กที่ได้รับความตกใจ จวบจนนางปรากฏตัว เหล่าสาวใช้ถึงผ่อนลมหายใจ และขยับกายออกไป ให้นางได้เห็นลูกสาวที่หลับสนิทอยู่บนเตียง จนกระทั่งเห็นลูกสาวปลอดภัยดี หัวใจที่แขวนเติ่งของอาหนานถึงวางลงได้ อาหนานนั่งลงที่หน้าเตียง ยื่นมือไปลูบดวงหน้าเนียนนุ่มของลูกสาวอย่างแผ่วเบา ในหัวอดคิดไม่ได้ว่า ใครกันที่ต้องการปองร้ายท่านอ๋อง เป็นศัตรูทางการเมือง หรือเป็นคนจากแคว้นอื่น จุดประสงค์ของพวกเขาคืออะไร หลังจากใจเย็นลง นางไม่ห่วงความปลอดภัยของฉู่ป้าหนิง เพราะข้างกายฉู่ป้าหนิง มีองครักษ์ลับที่ติดตามเขาเหมือนเงา ได้ยินว่าวรยุทธ์ขององครักษ์เหล่านี้สูงมาก การฝึกฝนองครักษ์แบบนี้ขึ้นมาสักนายเป็นเรื่องยาก มีเพียงองค์ชายฐานะสูงส่งเท่านั้น ถึงจะมีองครักษ์ลับเช่นนี้ ความสามารถในการเข่นฆ่าของพวกเขาแข็งแกร่งยิ่ง ขอเพียงไม่ได้อยู่ในสนามรบ โดยทั่วไปแล้ว องครักษ์ลับล้วนรักษาความปลอดภัยให้เจ้านายของตนได้ อาหนานเคยเห็นความสามารถขององครักษ์ลับแล้ว จึงไม่ห่วงสักเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้เป็นเพราะเรื่องราวเกิดขึ้นกระทันหันทำให้นางตกใจ จึงทำอะไรไม่ถูก อาหนานอยู่ในห้องเกือบหนึ่งชั่วยาม ในที่สุดฉู่ป้าหนิงก็มาหานาง เห็นเขาปรากฏตัวอย่างปลอดภัย อาหนานใช้สายตากวาดมองทั่วร่างเขา สำรวจดูให้แน่ใจว่าเขาไม่ได้รับอันตรายใดๆ ผมเผ้าไม่ยุ่งเหยิง เสื้อผ้าเรียบร้อย สีหน้ายังคงเคร่งขรึมเหมือนเดิม ดูไม่เหมือนเพิ่งผ่านเหตุการณ์ถูกลอบปองร้ายมาเลย อาหนาน กลับกันเถอะ ฉู่ป้าหนิงยื่นมือไปหานาง จูงมือนาง ทำท่าจะจากไป อาหนานหันกลับไปมองลูกสาว กำลังคิดจะบอกว่า คืนนี้ให้ลูกสาวนอนกับพวกเขาเถอะ เสียงราบเรียบของชายหนุ่มก็ดังขึ้น จับกลุ่มคนร้ายได้หมดแล้ว ไม่ต้องกังวล ในเมื่อเขาพูดเช่นนี้ อาหนานจึงได้แต่ล้มเลิกความคิด แม้บุรุษผู้นี้จะหยิ่งทรนง แต่ไม่หลงตัวเอง เรื่องที่ไม่แน่ใจ เขาไม่มีทางพูดออกมาแน่ ท่านอ๋องสอบสวนกระจ่างหรือยัง ผู้ใดเป็นคนส่งคนร้ายมา อาหนานอดถามไม่ได้ ชูป้าหนิงมองไปที่ไกลๆ ในตาดำทะมึน ตอบเสียงค่อยว่า พวกเขาเป็นชาวเป่ยเย่หัวใจอาหนานสั่นสะท้าน จากนั้นไม่รู้สึกแปลกใจอีก ตั้งแต่โบราณมา เรื่องลอบสังหารพบได้บ่อยครั้ง เหมือนเหตุการณ์จริงเคยลอบสังหารฉินอ๋อง โดยเฉพาะฉู่ป้าหนิง ที่เป็นท่านอ๋องผู้กุมอำนาจสำคัญในต้าชู ทั้งยังอาศัยอยู่ในเมืองชายแดน โอกาสอันดีเช่นนี้ ศัตรูไม่มาลอบสังหาร ก็คงรู้สึกผิดกับตัวเอง ออกจากประตูห้องมา อาหนานดึงมือเขาไว้และขอร้องว่า ท่านอ๋อง หรูชุยได้รับบาดเจ็บ พวกเราไปดูหน่อยเถอะ ไม่รู้หรูชุยเป็นอย่างไรบ้าง หรูหลันยังไม่กลับมา ทำให้นางกระวนกระวายใจ รู้สึกทรมานอย่างยิ่ง แค่คิดถึงสภาพของสาวใช้ที่ได้รับบาดเจ็บ ก็ทำให้ขอบตานางแดงก่ำแล้ว มือใหญ่หยาบกร้านลูบใบหน้านาง เอ่ยเสียงค่อยว่า อย่าร้อง อาหนานสูดจมูกและฝืนยิ้มออกมา ข้าไม่ได้ร้อง ท่านอ๋อง ให้ข้าไปหาหรูชุยนะ ชูป้าหนิงมองนางอยู่นาน ก่อนจะพยักหน้า จูงมือนางเดินไปยังห้องรับรองแขก พอเดินไปได้สักพัก อาหนานมีสีหน้าแปลกไป รอจนเดินมาถึงห้องรับรองแขก และพบว่านี่เป็นห้องพักในจวนอ๋องของเวินเหลียง สีหน้าก็ยิ่งประหลาดกว่าเดิม ยามนี้ในห้องมีแสงไฟสว่างไสว สาวใช้เดินเข้าเดินออก สถานการณ์ดูเคร่งเครียดมาก ทำให้อาหนานอดไม่ได้ที่จะประหม่าตามไปด้วย สาวใช้คนหนึ่งถืออ่างน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำสีเลือดออกมา บังเอิญเห็นทั้งสองเข้า ก็ทำท่าตกใจและรีบคารวะ หรูชุยบาดเจ็บสาหัสมากหรือ อาหนานขมวดคิ้วถาม เห็นน้ำสีแดงในอ่างแล้ว รู้สึกอกสั่นขวัญแขวน เรียนพระชายา หมอหลวงบอกว่าพี่หรูชุยไม่มีอันตรายถึงชีวิตเจ้าค่ะ สาวใช้ผู้นั้นตอบ อาหนานฟังแล้วโล่งอก ดึงมือฉู่ป้าหนิงก้าวเข้าไป ดังนั้นจึงไม่เห็นสีหน้าลังเลของสาวใช้ผู้นั้น ส่วนฉู่ป้าหนิงแม้จะเห็น แต่ไม่อยากให้อาหนานสนใจ คนที่ไม่เกี่ยวข้องมากเกินไป ดังนั้นจึงไม่ได้พูดอะไร นี่คือความแตกต่างระหว่างทั้งสองคน อาหนานให้ความสำคัญกับสาวใช้คนหนึ่งอย่างมาก เรื่องนี้ทำให้คนรู้สึกประหลาดใจทว่าฉู่ป้าหนิงเป็นองค์ชายที่เติบโตขึ้นมาในสังคมศักดินา ชีวิตของสาวใช้ที่ไม่เกี่ยวข้องคนหนึ่งสำหรับเขาแล้วไม่ได้มีความสำคัญขนาดนั้น อาหนานเข้าไปในห้อง เห็นหมอหลวงเขียนใบสั่งยาอยู่ที่โต๊ะ เวินเหลียงกับลู่เส้าหวานั่งอยู่บนเก้าอี้ในห้อง สีหน้าของทั้งสองแตกต่างกันไป หรูหลันยืนหลั่งน้ำตาเงียบๆอยู่หน้าเตียง ม่านเตียงด้านหนึ่งถูกปล่อยลงมา บดบังสายตาคนภายนอกทำให้ยากที่จะมองเห็นสถานการณ์ข้างในอย่างชัดเจน อาหนานขมวดคิ้ว รู้สึกแปลกใจมากกว่าเดิม ต่อให้หรูชุยของนางเป็นสาวงามที่ช่วยชีวิตผู้กล้า ก็ไม่ควรพานางมายังที่พักของเวินเหลียงมิใช่หรือ หรือว่าเวินเหลียงซาบซึ้งในบุญคุณที่สาวใช้คนหนึ่งช่วยชีวิตเขามากเกินไป จึงได้ละเลยธรรมเนียมปฏิบัติโดยสิ้นเชิง ท่านอ๋อง พระชายา ครั้นเห็นพวกเขาปรากฏตัว คนในห้องก็วางงานในมือ และเข้ามาคารวะ เวินเหลียงกับลู่เส้าหวาเข้ามาประสานมือเช่นกัน เพียงแต่ใบหน้าของลู่เส้าหวาสุภาพเรียบร้อย ไม่มีท่าทีตื่นตกใจมากนัก แต่เวินเหลียงกลับทำหน้าเคร่งเครียด สีหน้าย่ำแย่อย่างยิ่ง อาหนานไม่มีเวลาสนใจคนพวกนี้ เดินไปที่หน้าเตียง และเลิกม่านมองเข้าไปข้างใน บนเตียง เด็กสาวใบหน้าขาวซีดคนหนึ่งนอนนิ่งอยู่ ดวงหน้ารูปเมล็ดแตงที่ปกติแดงก่ำอย่างคนแข็งแรง บัดนี้ไม่มีเลือดฝาดหลงเหลือแม้แต่น้อย อาหนานเห็นแล้วปวดใจยิ่งนัก สาวใช้คนนี้ถูกท่านพ่ออัครเสนาบดีซื้อตัวเข้ามาในจวน เป็นสาวใช้ประจำตัวนาง ตั้งแต่นางอายุ6 ขวบ กล่าวได้ว่าเติบโตมาด้วยกันกับนาง มีอิทธิพลต่อนางมากที่สุด ถึงแม้ทั้งสองจะได้ชื่อว่าเป็นนายบ่าว แต่อันที่จริงมีมิตรภาพให้กันเหมือนพี่น้อง ในวันเวลาที่นางเติบโต และต้องปรับตัวให้เข้ากับโลกใบนี้ คนที่คอยอยู่เป็นเพื่อนนาง ปลอบโยนนาง หยอกล้อนางให้มีอารมณ์ขัน ออกหน้าแทนนาง ก็คือสาวใช้คนนี้ แม้หรูชุยจะเป็นเพียงบ่าว แต่ทุกครั้งที่คุณหนูอย่างตนถูกคนรังแก หรูชุยจะแอบกลั่นแกล้งตัวการ เพื่อแก้แค้นแทนนายทุกครั้ง เป็นคนที่ไม่ยอมเสียเปรียบผู้ใด ดังนั้นในใจของอาหนาน สาวใช้คนนี้จึงมีความหมายมาก อย่างที่ไม่อาจบรรยายได้ด้วยคำพูด ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ